อาชีพนินจาเพิ่งเข้าไปอาทิตย์ที่แล้วครับอาทิตย์นี้อาชีพปืนเข้าครับ Gunslinger และผมไม่เคยเล่นเลยขอลองหน่อยดีกว่า
ผมชื่อคิดไปแล้วไอ้ตัวนี้จะไม่ชื่อโปเตโต้ตัวนี้จะชื่อว่า Door Camping by DB 24 Hour เย็ดโด <laughs> ตั้งได้ด้วยเหรอวะ มึงเจอ Door Camping by DB 24 ชั่วโมงไปดิ กูดักหน้าบ้านมึงตลอดอะจนกว่ามึงจะร้องห่มร้องไห้อะเพื่อน
เจอกันทุกทีครับที่เทคนิคกลางเวลามีอาชีพใหม่ผมไล่แทงโปดิ้งไล่แทง drop จน job 10แล้วก็มาเปลี่ยนอาชีพแต่ทีนี้อาชีพเปลี่ยน NPC มันตัวไหนก็ไม่รู้ครับงงไปหมดเลยมีตัวหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือไอ้ลุงตะแก่นี่แหละ
ดูจากตะลุงเนี่ยคือไอ้ตะลุงไอ้แก่วันนั้นเลยเนี่ยที่มันหักล็อกคอผมแล้วก็มัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาหัวผมกดลงน้ำเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้เลย
ผมว่าตัวนี้ไม่ผิดแน่นอนครับเปลี่ยนเลย
มาแล้วไงครับผม My name is Door Camping by DB 24 hour
ก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลเนี่ยก็เอาของตัวหลักมาก่อนครับอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนผมก็ใส่ของแต่งตัวเรียบร้อยเตรียมไปลุยแต่งตัวนานพอสมควรครับเพราะของผมมีหลายตัวมากโยกไปโยกมาจนหลอน
เฮ้ย อะไรนี่ What the fuck
สงสัยแถวนี้พายุเข้าครับรีบแต่งตัวดีกว่า
เยโดแจกปืนไรเฟิลมานะวะ ไปดิ จะลองดูก่อนกระสุนปั๊บนี่งามนะไปที่ออก dungeon เลยไหวไหม ยิงเด็กนี่ก่อนดิ ปังปังปัง ปังปัง สบายสบายเอาเรดวิดขึ้นมา โอ้เสียงโคตรเร้าใจ
ผมรู้สึกว่ามันไม่มี skill อะไรเลยเหรอเหมือนแบบ hunter ที่มี double strike ครับผมยิงอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก็ลองหา skill ดูว่ามันมี skill อะไรที่มันสามารถใช้ skill ได้ไหมผมก็ลองอัพ skill ดู
เฮ้ยแต่ผมอยากลอง rapid อะ attack 1 bullet อ่ะลองอัพสักอันดิ test ระบบหน่อยดิ
พอผมอัพ skill ไปเนี่ยผมก็มาดูทีหลังว่า skill นี้เนี่ยต้องใช้ปืนสั้นยิงและผมใช้ลูกซองอยู่ทำไม skill นี้ใช้งานไม่ได้
rapid shower ต้องใช้ปืนพกโอเครู้เรื่องกูอัพมาแล้ว เยี่ยม ปืนขัดลำกล้องยิงไม่ออกโอเคนะไปนี้ก่อนก็ได้ รู้เรื่อง
สรุปได้ว่าเราต้องยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะใช้ skill rapid ได้ก็ต้องอีกสักพักนึงเลย
ไปชั้น2เลยดีกว่าทุกคน map PK ได้ EXP เพิ่มขึ้นเกมไม่ได้บอกแต่เป็นการคาดเดาล้วนๆคือเราแบบจิตปรุงแต่งนะครับทุกคนคิดว่ามันเพิ่ม ปังปังป้งป้งแตก ปัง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 แตก เฮ้ยเฮียกูต้องยิงอย่างนี้ยันสามารถจริงเหรอวะ
ผมยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ bot ด้วยเพราะผมเพิ่งเคลม bot ตัวอื่นไป
เอ้ากระสุนหมดอีกแล้วโอ้ my god
ผมก็เลยแกะกล่องกระสุนที่ผมได้จากการเปลี่ยนอาชีพมาครับเป็นกระสุนเงิน500นัด
เฮ้ยกระสุนเงินน่าจะแรงกว่าปะยิงไอ้ซอมบี้อ่ะลองดิ
ผมกำลังยิงมอนอยู่แล้วใครเดินมาในจอผมไม่รู้ครับผมก็เลยไปกดคลิกแล้วผมก็ตาย
โอ้โห นี่กูเจอรุ่นใหญ่เลยดินี่จอห์นวิกปะเนี่ยไปเกิดดีกว่าทุกคน
ผมคิดว่าที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ไกลครับก็เลยไปเกิดแล้วก็ warp มาที่ Orc Village ใหม่มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นครับเดินมาได้ทีนี้ผมกลับมาเนี่ยผมก็ไม่ได้กะฆ่าใครแล้วครับกะเก็บเวลเฉยๆเพราะดูทรงแล้วถ้ามีเรื่องตอนนี้นี่น่าจะลำบาก
เฮ้ย ระแวงหมดแล้วว่ะ คือแม่งขับรถเลยไปแล้วแม่งวนกลับมา เอ้ยไอ้วะไม่ยิงกูทำไมเนี่ยเวล22 ไอ้
ผมโดนมือปืนรับจ้างที่ไหนไม่รู้มายิงฮะผมว่าไม่ไปแล้วฮะ map PK ตายบ่อยเกิน
เวลชั้นนี้ดีกว่าวะ
ผมเก็บเลเวลที่นี่จน level up มาสักพักหนึ่งครับรู้สึกว่ามอนมันเยอะมากๆครับแต่คนก็เยอะเช่นกันเมื่อไปสักพักหนึ่งก็เจอไอ้มือปืนที่มันฆ่าผมนี่แหละมันมาเดินชั้นหนึ่งมันเดินมาบอกว่า
กากนี่เอ้ตามเลยบอกว่า รอแป๊บ add เพื่อนก่อนไอ้นี่ จดจำเพื่อนก่อน นั่นรับเพื่อนกูด้วยมึงรอกูเติบโตแป๊บเช็คของไปดิ เช็คไม่ได้ด้วยกูซาหลบหนีมาชั้นหนึ่งไม่ยังตามมาอีกแต่ดีหน้ามันยิงไม่ได้โยโย่บอกว่า มีโอกาสเป็นไปได้ดูจากทรงผมและหน้าตาและรูปร่าง ถามมาก่อนดีว่าเอ็งชื่ออะไรเดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวเจอกันรอก่อนเงียบด้วยกลัว ไม่กล้าตอบ ชื่อเก็ตนี่คิดนานซะด้วย
ผมว่าไอ้นี่ไม่น่าจะชื่อเกตครับน่าจะชื่อโยโย่แล้วมันถามกลับผมมาด้วยว่าผมชื่ออะไร
เราชื่อเต้ย ชื่อหมวนตุ๊ดอ้าวไอเนี่ยมันเหยียด LGBTV A C B C D E F G นะ
ผมต้องยิงมอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเลเวล35 ถึงจะใช้ skill ได้ครับแต่ตอนนี้ผมเลเวล25 แล้วผมก็เลยอยากจะไปซื้อปืนที่มันดีกว่านี้หน่อย
ไปซื้อปืนก่อนนะครับ
ผมก็เลยมาสมาคมนักปืนครับเห็นเขาว่าต้องทำ quest ปืนครับที่เราต้องใช้ต่อไปเนี่ยมันเป็นปืนที่ชื่อว่า
กาลิสัน
เห็นเขาว่าเป็นปืนที่เราต้องใช้และด้วยของทำและนี่น่าจะวุ่นวายพอสมควรครับก็เลยมานั่งดูใน shop ก่อนว่ามีปืนอะไรน่าสนใจบ้างก็เจอปืนนี้แหละครับรีวอลเวอร์ที่ต้องใช้ skill rapid shot
รีเวอร์เวอร์อ่ะใช้กับรีเวอร์เวอร์ถูกต้องอันนี้ rifle shotgun โอเคไม่มี รีเวอร์เวอร์เวล35ซื้อก่อนเลยแล้วกันไม่แล้วกระสุนซื้อที่ไหนอ่ะอวตารเหรอ
ผมมาเมืองอวตารเพื่อจะหากระสุนปืนครับแต่ก็ไม่รู้ว่าขายที่ไหนก็เลยเดินไปที่ร้านค้าเปิดดูทุกร้านแต่ก็ไม่เจอเลย
บ้านนอกเข้ากรุงอะครับ
สรุปได้ว่าไม่ได้ขายที่นี่ครับขายที่อีสูตรร้านค้าขวามือจะมี NPC ขายกระสุนปืนอยู่ฮะผมก็รีบตรงไปเลยครับไม่รอช้าตัวนี้แหละ
โอ silver bullet โอ bloody shell กระสุนอะไรอ่ะทำจากเลือดอันนี้คือกระสุนไฟหรือเปล่าหรือว่ามันคือกระสุนเลือดแม่ง30 บาทเนี่ยกระสุนแม่งแพงใช่ไหม เอากระสุนดินเหนียวมีไหม อะ small อันนี้คือกระสุนเคลือบ holy power เอาไปยิงพวกผีดิบจัดไปสัก 3,000 ไปเพื่อนเอา bleeding ไปสักหน่อยเอาไปที่สัก500ไปเช็คระบบหน่อยดูความแรงหน่อยเว้ย
ผมซื้อกระสุนเลือดมาเพราะไม่รู้ว่ามันคือกระสุนอะไรครับไปที่ออกที่เดิมเลยคิดว่ายิงแล้วน่าจะเลือดไหลหรือเปล่า
ปั้ง นะเลือดไหลปั้งไม่เลือดไหลเลย
สงสัยกระสุนทำจากเลือดยุงครับมันเลยไหลน้อยไปหน่อย
หรือว่าต้องโอ้โหมีโอกาสติดน้อยมากด้วยโอ้ my goodness so bad bro so bad
ผมกลับมาฟาร์ม map PK เหมือนเดิมเจอใครก็ระแวงไปหมดเลยตอนนี้
เฮ้ยเอาเบาอันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้กำลังดูเชิงกันอยู่ครับแต่ก็ไม่มีใครตีกัน
โอเคนี่คุยกันได้อยู่มองหน้ามองตากันอยู่ ระแวงหน้าระแวงหลังไปหมดแล้วตอนนี้
มันก็มีคนฟาร์มใน map นี้เยอะพอสมควรครับมีคนปล่อย bot ด้วยนายคิวพันแล้วเลยแหละครับไม่แน่ใจว่ามาทำอะไรน่าจะมาหาการ์ด
เป็น เฮ้ย ใจเย็นหน้าไปแค่ถ้าเกิดง้างมาไปแค่คือได้เล่นนะเฮ้ยเฮ้ยอ้าวงามนะงามเลยนะเลือดมันต้องแลกด้วยเลือดว่ะเปิดศึก โดนแน่ เปิดศึกแล้วไงคิวพันนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอ้เนี่ยเมื่อกี้มันไม่มีมอนไม่ใช่เหรอวะนี่มันเจตนาป่ะวะ คุณตำรวจ
ผมโดนโบลิ่งแบทตายเลยครับปืนผมเวล30เองก็ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ที่ฟาดมาเนี่ยมันมีมอนหรือเปล่าผมมองไม่ทันจริงๆฮะรู้ตัวอีกทีนึงก็อยู่ที่พอนเทล่าแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับไปใหม่ผมไปเกิดเวลต่อให้เวล35
ขอเวล35ก่อนแล้วกันค่อยไปอาละวาดตอนนี้ไม่ได้วะรวบรวมรวมปานก่อน เดี๋ยวเจอเวล35ปานลูกซอง
ทีนี้ผมเก็บเวลไปสักพักหนึ่งครับก็เจอใครอีกไม่รู้แต่ก็ไม่ได้กะยิงฮะแต่มันเดินมาเมมผมเลย
โอ้โห กูสาไม่เป็น ไม่โจมตีใครก่อนกูโดนเมมอีกแล้ว อยู่ไหนมึงมามอบมึงมามอบ
รอบนี้ผมเด้งสู้เลยฮะกดไป AB พร้อมเดินเลยผมต้องไปยิงมันให้ได้อยากรู้มันเป็นใคร
กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกกูวิ่งไม่ได้กูติดอะไรไม่รู้ กูจะแตกกูจะแตกตัวผมมันน่ารักกว่าวะ มามอบ มามอบมึงมามอบเลย โอ้โหมันหลบได้มันหลบได้หลบได้ อย่า มาดิมาดิ มาดิ มาดิยิงไม่โดนข้างในก็อยากจะยิงอ่ะ จุก เฮ้ยอย่าเด็กก่อนกินอย่าเด็กก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮ้ย เองกับพี่เองกับพี่ตั้งหลักก่อนพี่ เฮ้ย อู้ อันตราย
ผมหนีมาตั้งหลักในแรงครับเอายาโดบทุกชนิดที่คิดว่ากินได้ไปเลยเพราะตอนนี้ผมยังเด็กอยู่ผมต้องกินยาโดบช่วย
เสียน้อยเสียมากเสียมากเสียมาก
ผมกินยาทุกอย่างก่อนออกแรงเลยครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างนอกแน่นอน
เพิ่มพลัง โอ้ยดักเกิดด้วยดักเกิดด้วยปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 ติดมอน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 เฮ้ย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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจุกจุกจุกปุ๊บ จุกจุกจุกหันไปยิงปังปัง ปัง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  หนีหนีมีหลบมีหลบนะปังปัง มาดิมาดิปังปังปัง เอาหนีนะหนีนะหนีนะปัง มาดิมาดิ A B A G มีหรือเปล่า A G อะตามมาน้องปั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 ง ปังปังโอ้ ปัง มันกินอะไรวะทำไมมันไม่มีแสงอะไรเลยวะดวนเดือดวะดวนเดือดวะ ดวนเดือดดวนเดือด ไอ้นี่มันรอบอีกแล้วปังเอาไปหนึ่งปังก่อนเอาไปหนึ่งปังก่อน ปังที่สองตามมา ปังที่สามปังที่สี่จนมุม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 เกือบเกือบเกือบปัง เอา ไม่ไหวอะดิ ไม่ไหวอะดิ สเต็ปอะดิ เจอสเต็ปจุกเอามาอีกแล้ว
ผมจุกยิงกับมันไปสักพักหนึ่งครับ ตอนแรกเนี่ยผมสงสัยว่ามันคือโยโย่หรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะใช่ฮะ แต่ทรงผมก็ดูเหมือนคล้ายๆ ผมก็ไล่ยิงไปทั่ว map ครับ มันก็เดินตามไม่พักเลย จนเหมือนจะมีผู้ร่วมขบวนการด้วย
มาดิมาดิมาดิ ไอเดี๋ยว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  ไอตัวนี้ auto จะเหมือนจะเดินตามกูนะ ตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยเหมือนจะ auto แต่ว่าไม่ได้ตามมอนนะ เหมือนจะตามกูไอมอนเป็นดงเลยแม่งเสือกเดินตามแต่เกิด auto อยู่ว่าแปลกๆว่ะไอตัวนี้ต้องเช็คหน่อยนะ
ผมโดนไอ้ไคมิดไล่จี้อยู่ตลอดเวลาเลยครับแทบจะไม่ได้เก็บเลเวลไม่แน่ใจว่ามันโกรธแค้นอะไรผมทั้งที่มันก็เป็นคนเมมผมก่อนด้วย
เลย
ผมก็เสียไม่ได้ครับมันตามผมก็ไล่ยิงรัวๆครับเวลเวอร์ไม่สนแล้วแต่ทีนี้เหมือนมันจะคิดได้แล้วครับว่ามันตามผมไม่ทันแล้วเพราะผมกดใบ AGI ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีหมวกปิโกปิโก้ด้วยก็เลยเดินช้ากว่าผมหน่อยนึงหลังจากที่มันตามผมสักพักเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นฝ่ายหนีผมแล้วสักพักมันก็ไปเอาสัตว์ขี่มา
มาไล่บี้มาไล่บี้ มาไล่จี้มาไล่บี้มาไล่จี้ตูดผมเวลมันเท่าไหร่วะ
ผมสงสัยว่ามันเลเวลเท่าไหร่เลยกดดูปรากฏว่าเวล98
กูเพิ่งเห็นเวล98มึง ไอ้มึงมาทำเหี้ยที่นี่วะไอ้เวล98มันทำไมมึงกูตีไม่โดนวะไอ้เหี้ยนี่มันทำตัวเหมือนมันเวล40 50อะ อย่างเวล98
พอรู้ถึงความต่างของเลเวลแล้วเนี่ยผมเลยต้องหายามาโดเพิ่มครับเพราะผมตีมันไม่โดนผมก็เลยหายาที่เพิ่มพิษเอามากิน
เฮ้ยไอ้ที่นี่แม่งบวกฮิตกูว่าต้องแดกแล้วว่ะไอ้ที่นี่แดกอีกมาดิฮิตเพิ่มอีก บูทไอ้ที่นี่แดกอีกมาแฮกแท็กแดกอีกกูจะเอามึงให้ตายโดยกระสุนปืนกูเนี่ยแหละ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮ้ยใครมีแดนเต้นฮิตบ้างวะฮัลโหลใครมีแดนเต้นฮิตมั่งด่วนต้องการมือปืนมือปืนต้องการ
ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชิลสักพักหนึ่งจนผมเดินไปติดแท็บ
เฮ้ยติดแท็บติดแท็บ
จังหวะนั้นผมคิดว่าผมตายแน่ครับก็เลยรีบเข้าแลนไปก่อน
แน่ไอ้ที่แม่งคิวก่อนไปแก้มันจะตบกูเว้ย มึงอย่ามาหยามกูเว้ยกูว่าคนเหมือนกันนะเว้ย กูบัฟด้วยเฮ้ยมึงไม่รอดแล้วกูยิงโดนทุกนัดปัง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 
ดูเหมือนว่ามันก็เกรงกลัวผมเหมือนกันนะครับมันหลบหลังฉากโลๆเลยผมก็ยิงมันไม่ได้ครับต้องเดินไปใกล้ๆพอไปใกล้ๆมันก็จะมาเมมผมผมก็จุกหลบผมรู้สึกว่าผมเก็บเลเวลดีกว่า
มามึงไม่ต้องมากูก็เคยไปแถวเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งอยู่นะดอกละ500อะเพื่อน
จู่ๆมันบอกให้หยุดเฉยเลยฮะ
stop ไอ้มึงเปิดสื่อกูก่อนไม่มี stop อะมีแต่คำว่าขอโทษ sorry
เรียบร้อยครับผมแตกผมโดนดอกนี้ไปบอกเลยว่าจุกมากเด้งสู้เลย
ที่บ้านกูบอกให้เกิดมาสู้เว้ย มึงเมมรอเลยเหรอเพื่อนมึงเมมรอเลยเหรอมึงเกินไปมึงเกินไปหุ้ยโอ้ย ว่าไม่ได้แล้วว่ะมันต้อง35ตอนนี้ว่ะคนอื่นอาจจะ เอายาที่นี่ไปกดตอนเวลเงา10บวก แต่โปรดดูไว้ว่าที่มันเหลือ12ขวดพวกกูจำเป็นต้องใช้จริงๆว่ะ เพราะมึงตัวเดียวเลยนะเว้ยมึงทำให้กูแบบว่ากลายเป็นปีศาจอะ
ผมกดยาเลดิกจนเลเวล34เกือบอัพมา35ครับจริงๆที่เขาต้องไปกดตอนหลังเนี่ยเพราะกดตอนนี้เนี่ยมันไม่คุ้มกับ XP ที่ได้ฮะ
มาแล้วลูกซองกูมาแล้วแล้วคือเรเวอร์กูมาแล้ว กูเตรียมลั่นกระบาลไงมึงอยู่ไหน
เหมือนไม่ได้ยินครับพอผมเรียกปุ๊บมันมาเลยผมรวบรวมลมปราณและที่ยิงเข้ากระบาลมาเลยครับและแม่งเมมโคตรแรงเลยผมปั๊มสู้รัวๆ
กรรมการกรรมการ แม่งชกกูแม่งกูล้มแล้วด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงเอากูตายเลยเหรอ มึงรอกูก่อนดีมานากูหมดเดี๋ยวมึงเห็นมาเนี่ย คนล้มแม่งจะซ้ำอย่างเดียวเลยมันนึงดิมึงรอกูก่อนเพื่อน โอ้มูนไลท์ก็เอาไม่อยู่อ่ะเพื่อน
ผมเข้า land มาเอายาปั๊ม SP เลยครับบอกเลยว่า mana ไม่พอจริงๆสู้ดอทเมื่อกี้ผมเอายาทุกอย่างที่ลดการใช้ mana ไปหมดเลย
มึงไหนวะ มานี่มามึงมามอบมึงมามอบ มาดิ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  มาดิมาดิ มึงกี่หมูหรอมึงกี่หมูหรอ อัปเดตก่อนอัปเดตเพิ่มก่อนอัปเดตเพิ่มก่อนยิงแม่งไม่โดนเลย มึงโดนกูมึงโดนกูแน่ปั๊บปั๊บปั๊บ มาดิมาดิโดนเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ Oh I told you man wake ดิ wake up wake up now bro come on bro come on 35 35 I level 35 QU 98 นูบ
ผมบอกให้มันลุกมาเดี๋ยวนี้ฮะแล้วก็ด่ามันรัวๆบอกผมเวล35มึงเวล98มึงโดนเด็กกระโปงฆ่ารู้เปล่า
เดี๋ยวกูเดวเดี๋ยวกูเดวเด้งเกิดให้มึงด้วยมาเอามา เดวเดวเดวลุกมาเอาไปเอาไป มึงลุกมามึงลุกมา มึงลุกมา อมกูด้วยเอาเด้งเกิดกูไปขายแล้วไอ้ หนึ่งกองบิดกูแล้ว
เรียบร้อยครับผมโดนอมเด้งเกิดโดยกะให้แม่งเด้งมาสู้กับผมเลยหายไปแล้วกล่องนึงผมก็หวังว่ามันจะไปเกิดแล้วมันก็มาประลองฝีมือกับผมใหม่ฮะพอดีผมเพิ่งฆ่ามาเป็นตัวแรกอีกแม่งฆ่าผมรัวๆและสุดท้ายมันก็หายไปเลยครับจนผมเลเวล52
แม่งเวล52มาเวลโคบอลอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ไหมอย่าทำตามนะครับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่แต่ผมจะขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะเด็กที่ต่ำกว่า50ไม่ใช่อาชีพปืนหรือนินจาห้ามลอกเลียนแบบ ที่มาได้นี่นวัตกรรมใหม่ทั้งนั้นนะ
ผมเก็บเลเวลที่โคบอลไปสักพักหนึ่งครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดุมากครับโคบอลมันตีโคตรแรงแต่ประเด็นคือ skill ปืนเหมือนจะ bug ครับเมื่อเปิด bot แล้วเนี่ยมันยิง skill แบบไม่มี delay เลย
กูตายอีกแล้วไอ้ นั่งกินขนมไม่อร่อยเลยมันเป็นอะไรตายวะ
ผมเด้งเกิดเลยครับเพราะว่าขี้เกียจเดินทางไกลผมคิดว่าจะเก็บเลเวลปืนให้99เลยครับจาก skill ที่มันรัวขนาดนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าทีนี้เก็บเวลไปสักพักหนึ่งครับก็ไปทำ quest ปืนฮะอยากได้กระบอกใหม่นะครับเขาบอกว่ากระบอกใหม่แรงกว่าไอ้ที่ทำ quest เนี่ย
ทำอะไรอ่ะฉันต้องการอันนี้อ่ะไอ้ปืนเนี่ยแหละโอ้โหเดี๋ยวก่อนอันนี้กี่รูเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะต้องเอาของทั้งหมดนี่มาทำ quest นะครับซึ่งของทั้งหมดนี่ที่ผมเห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงบางอย่างผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
นี่ไงอันนี้ไง10 steel 1 อีดู ลองเปิด Google Map ดูก่อน1 2 3 4 5 6อีก6 map ถ้าดวงเราดีเราวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงครับ ปั๊บซ้ายโอเค
ภารกิจเขาให้ไปเมืองไลท์เฮาเซนครับแล้วผมแจมวับใครมาไม่รู้เนี่ยผมก็เดินมาเลยครับไม่ไกลมากเดินทางมาจนถึงแล้วครับแล้วต้องไปด้านขวาครับผมก็เลยเดินไปแล้วก็มาเจอกับ NPC ตัวหนึ่งแต่กดเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้ครับไม่รู้ว่าต้องไปยังไงแล้วก็มันมีมอนเกิดมาผมก็ยิงไปครับกดคุยไปมันก็ไม่ให้เข้าอยู่ดี
เมื่อไหร่จะให้เราไปอ่ะ ฆ่ามอนให้หมดแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะเมื่อกี้เพิ่งจะฆ่ามันไปเองเนี่ย
ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปด้านขวาได้เหมือนจะต้องเคลียร์มอนในเมืองให้หมดครับเห็นเขาว่าต้องเคลียร์ประมาณ10กว่าตัวนี่ครับผมก็ไล่เดินยิงครับก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าครบหรือยังเดินไปก็เจอก็ยิงทุกตัวที่เจอเนี่ยแหละฮะยิงไปยิงมาจนคิดว่ามันน่าจะพอแล้วครับหรือไม่ก็อาจจะครบแล้วด้วยก็ไปที่ warp
ไปครับพี่ เยี่ยมพี่กมลเวบอกให้ไปตรงสลัม แค่นี้โอ้โหมาตั้งนานเดเป็ดเอ้ย
ไปทำภารกิจมาเสร็จก็คุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับน่าจะได้ปืนละ
เยี่ยม กาลิสันมาแล้วนะครับผมกระบอกคู่
หลังจากที่ได้มาเนี่ยผมก็คิดว่าต้องเอาไปบวกหน่อยเลยครับมันเป็นอาวุธเลเวล2ผมคิดว่าน่าจะบวก10ไม่น่ายากครับก็เลยมาตีเลย
ไอบวก2 3 4 5 6 7ง่ายง่ายแบบ easy motherfucker ง่ายจ้า
ผมตีบวกเสร็จก็เอามา op เลยครับจริงๆก็กะใช้แค่นี้ก็พอแล้วไม่รู้จะบวก10ไปทำไมบวกไปก็ประกบไม่ได้ครับเพราะอาวุธเลเวล2คือถ้าจะประกบอาวุธเนี่ยต้องเป็นอาวุธเลเวล3ขึ้นไปครับแต่อีกใจหนึ่งก็อยากตีไปครับเพราะมันเลเวล2เองน่าจะติดง่ายครับสักพักหนึ่งมีใครเดวอะไรไม่รู้มาให้ดอกไม้อะไรมาไม่รู้ครับ
เยโดอันนี้คือดอกไม้อะไรอ่ะดอกไม้ปีศาจเหรอใครเป็นคนให้อ่ะคนปริศนา นี่ไงถามว่าได้ใช้ไหมโอ้มันทำไมมันแม่งเอ้ย ผมส่งต่อเลยแล้วกันนะ ผมส่งต่อเลย
ไม่รู้ว่าดอกไม้นี่เป็นดอกไม้ปีศาจหรือเปล่าครับกะว่าจะส่งต่อให้คนอื่นแต่ก็ไม่มีใครเอาเลยผมเปลี่ยนเมือง op ดีกว่าครับมา op ที่เมืองมอรอกบอกเลยว่าเมืองนี้นี่มีแต่ให้แต่พอมาถึงเนี่ยผมอยากรู้หน่อยว่าบวก8กี่เปอร์เซ็นต์อาวุธเลเวล2
อุ้ย40%เลยนะคุณบวกฟรีเลยนะมันต้องมีตัวตายตัวแทนแบบวะ มันต้องมีตัวตายตัวแทนของอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าจะมีของเส้นนิดนึงครับผมก็เลยไปมอสโคเวียกับ KD ครับจะไปซื้อของเป็นของ quest ที่ผมกำลังจะเปลี่ยนของนี่แหละแต่จู่ๆมีคนตีบวกอะไรไม่รู้ฮะ
อะไรมีคนตีบวก10ติดตีอะไรอ่ะมีด้วยเหรอเฮียมีคนตี ปืนบวก10ติด เฮ้ยมึงทำได้ไงนี่ราชาโปเหรอเฮียไม่ไหวแล้วว่ะกูขอสวนเลยแล้วกันมึงจะตีไวกันไปแล้วมาเร็วๆเลยเร็วแรงทะลุนรก
ผมไม่รอช้ารีบตีเลยครับบอกเลยว่า loop เนี่ย GM ปล่อยเลท
8กลับมาก่อน7 8 7 6 7 8 7 กูถามมึงว่า7แล้วอะไรต่อมึงพูดถ้าเกิดขึ้น8ผมหวด9เลย8 7ที่ลุงมอหลอกนี่แม่งขี้งกขี้งกบวก8
ผมกลับไปหาคุณลุงสุดที่รักคุณลุงโฮเกแฮนดีกว่าฮะคุณลุงนี่บอกเลยว่ามีแต่ให้พอมาถึงผม reload กระสุนก่อนเลยครับเดี๋ยวคุยกับลุงไม่รู้เรื่อง
ใส่กระสุนให้มันดูเลยอาติบข้างหูเบาๆอ่ะลุงบอก ได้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  จัดให้จัดให้จัดให้
ผมเอาอาวุธจ่อหลังลุงแล้วก็บอกลุงว่าให้ตีติดเดี๋ยวนี้ลุงจะตีติดไหมทีนี้ลุงจัดให้ผมเลย
กูนึกว่าขึ้นโชว์บวก10ไอ้เหี้ยมันบอกว่ากูตีขึ้นบวก9แล้ว ลุงเอาหน่อยลุงทำได้ลุง เครียดลุงแม่งไอ้เอ้ยคุณลุงทำให้ผมได้ไหมถ้าลุงทำได้2คลิกเดี๋ยวผมแบบโปรโมทร้านลุงอย่างดีเดี๋ยวผมยิง ad ให้ด้วยทำแอนิเมชันบอกเลยว่าร้านลุงนี่ปังแน่นอนทำคลิป short ให้ด้วย จัดไปคุณลุงจังหวะนี้แหละเพื่อนแตกไป9และ10ลุงแม่งของจริงลุงแม่งของจริงทุกคนคุณลุงมาดิบวก10ยิงแม่งเลยเฮ้ย10อ่ะ หัวแตกอ่ะเอาดิ ลุงแม่งของจริงว่ะเฮีย
ทีนี้คุยกับลุงง่ายเลยครับดูเหมือนวันนี้ลุงจะใจดีเป็นพิเศษผมคิดว่าผมจะต้องแก้แค้นกับโลกกระต่ายหน่อย EP ที่แล้วผมหวดไปไม่ติดแต่ใช่ผมไปเปิดไข่ก็อะไรอยู่ผมก็เลยไปดูในตลาดครับทีนี้คิดอยู่ว่าจะซื้อบวก7มาตีเลยดีไหมหรือจะซื้ออันธรรมดามาตีและซื้ออันธรรมดามาหวดถึง9ก็ยากอยู่
นี่มี2คนซื้อเจ้าไหนดีดูก่อนดูเลิกก่อนดูเลิกงานยามดีก่อน คนนี้ก็ขายไป201มีของ item ขาย2ชิ้นฮวงจุ้ยอ่ะ มีงูบวก7อยู่นะเว้ยผมจัดเลยผมเมานี่แหละ ซื้อเลย95ไอออนมูลค่า 3,000 บาท เอาละใครที่กำลังไปลุกไปห้องน้ำลุกก็ไปตักข้าวคุณนั่งลงเลยช่วงเวลานับตั้งแต่นี้ไป item มูลค่า 3,000 บาทกับการตีบวก ที่เมืองปอนเทล่ากับลุงโฮเกเฮน
ผมเตรียมของพร้อมทุกอย่างเดินเข้ามาหาลุงเลย
ตีแบบไม่กลัวแตกตีแบบลูกผู้ชายหลังชนฝาเลยไม่มีคำว่ากลัวแตกอ่ะมาดิ
แม่งแตกบวก3 95% ผมเคว้งเลย
เดี๋ยวขอพักสูดอากาศหายใจก่อนมึงเห็นป่ะที่กูถืออะ ไม่ใช่ปืนแก๊ปนะเว้ย ตั้งใจหน่อยเว้ย
ผมกลับเข้ามาหาลุงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกให้ลุงว่าตั้งใจตีดีๆผมหวดอีลูธรรมดาไปเลยครับกะว่าจะใช้อีลูธรรมดาถึงบวก5แล้วก็จะใช้อีลูเทพ2เม็ด6 7 งานเข้าแล้วครับหวดบวก7ไม่ขึ้นอีดูเทพตอนนั้นผมคิดว่าจะหยุดต่อได้ไหมแต่ผมก็ไม่หยุดผมหวดต่อรัวๆยันบวก7
มา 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 ลุงมา ลุงมาแล้ว off ก่อน off ก่อนยังไม่ได้ใช้หลักสูตรเดิมเลย off ก่อน
ตอนนี้เนี่ยผมต้องการ MDEF ครับผมก็เลยกะว่าจะ off ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบวก9ไปแล้วแม่งแตกค้อนแดงมาเหลือบวก6อย่างน้อยก็ได้ใช้หน่อยมี off ให้ใช้งานด้วยก็เลย off ไปเรื่อยๆเลยฮะผมต้องการโล่บวก MDEF เนี่ยไม่ต่ำกว่า19
อุ้ย ได้ใช้แล้ว นี่ไง MDEF 21 2คลิกไป
พอ off เสร็จเนี่ยผมก็มาหวดบวก9ต่อเลยครับแบบไม่ดีรอ
ลุง สุดยอดสุดยอดคุณลุง ตบมือดิตบมือดิวะไอ้เหี้ยลุง ที่ลุงไม่เอาให้ไงคุณลุงแม่งของจริงว่ะเหี้ย เดี๋ยวทำคลิป short ให้เลยเดี๋ยวทำคลิป short เดี๋ยวยิง ad การตลาดให้เดี๋ยวโปรโมทบิลบอร์ดเลยเอาแถวสุขุมวิทไหมหรือยังไงหรือสีลมทองหล่อเดี๋ยวขึ้นเลย โอเกแฮนนักตีบวกอันดับหนึ่งณตอนนี้ที่ร้อนแรงที่สุด
ผมรับปากคุณลุงไว้ด้วยสิครับว่าจะไปโปรโมทให้โอ้โหคุณลุงไม่ของจริงว่ะครับตีโลบวก9ให้ผมเดี๋ยวไปหาคนจ้างทำก่อน